สวัสดีครับ วันนี้เป็นไลฟ์พิเศษนะครับ เพราะว่าปกติจะไลฟ์วัน เสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ แต่วันนี้มาพิเศษหน่อยตรงที่ว่ามาวันศุกร์ตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพิเศษครับของคุณ แฟนผมเองนะครับ เป็นวันเกิดนะครับ ไม่ผมก็เลยจะต้องไปทำบุญนะครับ ไปทำบุญไป พาไปถวาย สังฆทานนะครับ แล้วก็ อาจจะแวะไหว้พระกันหลายๆที่นะครับ วันนี้ก็เลยต้องมาพูดก่อนในคู่ที่มีอ่า คู่ที่ได้ฝากกันไว้นะครับในทาง YouTube นะครับ เป็นคู่ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง เพราะว่าได้พอได้เห็นแล้วก็จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยรู้สึกว่าเออมันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นเคยเป็นเลขสวยมาก่อน อย่างเช่นอ่า สองสามสี่อะไรเงี้ยสามสี่ห้ามันเป็นเลขเรียงเลขสวยมาก่อนนะครับ แต่พอหลังๆเนี่ยเริ่มมีศาสตร์มีความหมายการตีความอะไรออกมาจากต่างๆนานาว่า สามสี่สี่สามมาคู่กันแล้วจะเกิดผลอย่างไรอะไรยังไงนะครับ เพราะว่ามันมีหลายท่านที่เคยถามมาก่อนหน้านี้ว่าเออมันเป็นยังไงไม่มีใครมาอธิบายให้ฟังโดยละเอียดแต่วันนี้ผมจะ อธิบายให้ฟังโดย คร่าวๆแต่ค่อนไปทางละเอียดนิดนึงนะครับ จะได้เข้าใจกันว่าเอ๊ะทำไมคู่นี้ บางคนใช้แล้วมันดี บางคนใช้แล้วมันไม่ดีนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดทุกคลิปนะครับ ทุก อ่าทุกครั้งเลยที่ผมอ่า ทุกครั้งนะครับสักครู่นะครับอ่า ทุกครั้งที่ผมพูดในในในทุกคลิปนะครับ ว่าเออทุกเลขเลขมันมีสองด้านเสมอนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องไปแปลกใจอะไร เพราะทุกเลขมันมีทั้งด้านเด่นด้านด้อยนะครับว่าจะดีหรือว่าด้อยก็ตามนะครับ มันมีมาหมดไม่ต้องกังวลนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้สามสี่สี่สามผมขึ้นหัวไว้ว่านักพูดฝีปากกล้านะครับ จริงๆแล้วมีหลายท่านเนี่ยใช้คำพูดสั้นๆเลยว่าเออมันปากอย่างนั้นน่ะปากเหมือน เพื่อนรักของเรา ที่หลายๆคนชอบกันนะครับ ว่าเออทำไม คนใช้เลขนี้ทำไมถึงถึงถึงถูกโยงว่าเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ลักษณะของคำพูดคำจาทำไมเป็นแบบนั้น อ่าผม ผมให้มุมมองก่อนนะครับ ก่อนที่จะเราจะมาพูดถึงอ่าผมให้มุมมองก่อน ก่อนที่เราจะมาพูดถึงว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า มันจะเหมือนคู่อื่นนะครับมันจะเหมือนคู่อื่นที่เราเคยอ่านมาในหนังสือหรือว่ามีใครเคยพูดมาก่อนว่าคู่นี้เป็นอย่างนี้ คือจะเราจะตัดสินจากคำสั้นๆ เข้ามาว่า เออมันตรงกับเลขนี้ แต่คราวนี้ไอ้คำสั้นๆนั้นมันต้องมีคำอธิบายถูกไหมครับมันถึงจะเข้าใจนะ แล้วก็ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้เข้าใจของคำสั้นๆของคำนี้คือเอาง่ายคือปากไม่ดีอะไรเงี้ยปากทำไมถึงปากไม่ดีล่ะทำไมคนลักษณะของเลขสามเลขสี่มาคู่กันถึงปากไม่ดีนะครับวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องนี้นะครับก็ เริ่มต้นเลยมันเกิดจากดาวอังคารนะครับดาวอังคารกับดาวพุธนะครับเป็นเลขตัวแทนของเลขสามเลขสี่มาเจอกันนะครับพื้นฐานของดาว อังคารเองนะครับพื้นฐานเองของดาวอังคารเนี่ยด้านเด่นเนี่ยเขาอยู่ที่มีพลังงานเยอะขยันขันแข็งนะครับทรหดอดทน สู้งานแข่งขันตรงไปตรงมาแล้วก็มีเพื่อนฝูงบริวารเยอะคือรักเพื่อนพ้องนะครับด้านเด่นนะครับส่วนด้านด้อยคือเขาเป็นคนบ้าพลังนะครับชอบใช้ความรุนแรงชอบใช้กำลังร่างกายนะครับ แข็งกระด้างแล้วก็มีลักษณะของนักเลงของอันธพาลนะครับมักมักใช้กำลังนี่เข้า อ่าเข้าต่อรองอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ คู่ของเขาก็คือดาวพุธนะครับเลขสี่นะครับก็ด้านเด่นก็คือช่างเจรจาช่างพูดนะครับเข้าคนง่ายปรับตัวแล้วก็มีไหวพริบดีมีความชาญฉลาดในตัวนะครับชอบแสวงหาความรู้นะครับแล้วก็มักจะไปไปชอบไปที่ต่างๆอยู่เรื่อยเรื่อยๆนะครับ ส่วนด้านด้อยคือพวกนี้พูดเยอะอยู่แล้วเพราะมันเป็นเรื่องของการการใช้คำพูดอยู่แล้วเลขสี่นะการสื่อสาร บางทีก็พูดเยอะพูดจนมากพูดจนแบบน้ำท่วมทุ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับปากไว แล้วก็พูดก่อนคิดถ้าเกิดเป็นด้านด้อยของเลขนี้นะ ทำให้เกิดอ่าการการแบบ พูดไปแล้วมันก็เหมือนกับแบบมันมันมันหลักลอยครับไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ฟังดูคร่าวๆว่าสองเลขเนี้ยเอ๊ะ มันก็เข้าเขาแล้วล่ะว่าเออมันจะมันมันไปด้านด้อยมากกว่าแต่ผมจะพูดด้านดีก่อน หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมคนใช้สามสีแล้วทำไมมันถึงดี ข้อดีของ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 คนใช้เลขนี้นะข้อดีอย่างแรกเลยเนื่องยิ่งเขาฉลาดเขามีความฉลาดจากเลขสี่ใช่ไหมแล้วเขาก็มีความ มีพลังงานเยอะมีพลังงานจากเลขสามไง คนที่มีทั้งกำลังและมีทั้งสติปัญญาไปด้วยกันนะ คุณคิดว่าเขาจะสามารถฟันฝ่าอะไรได้ง่ายไหม ผมมองว่ามันเป็นคนที่ฟันฝ่าอะไรได้ง่าย ทั้งคล่องทั้งฉลาดทั้งไหวพริบดีทั้งปุ๊บคิดได้ปุ๊บทำปั๊บคิดได้ปุ๊บทำปั๊บมันดีเรื่องของการกระทำคำว่าการกระทำนี่คือ หมายถึงเวลาให้เขาไปทำอะไรเป็นงานช่างงานอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาจับแล้วเขาทำได้ดีเรื่องเรื่องเรื่องงานเนี่ยเขาอดทนทำได้แบบมีความคล่องอ่ะในสิ่งที่เขาเป็นนะครับในสิ่งที่เขาเป็นว่าจะเป็นงานใดก็ตามคนที่จะมีความคล่องมาก คล่องแล้วก็เก่งมาก คือ ถ้าเขาทำไม่ได้เขาจะคิดให้มันออกให้ได้แล้วเขาก็ทำเลยอ่ะแบบคนคิดแล้วทำเลยเป็นคนมือเร็วอ่ะมือเร็วทำเร็วคิดเร็วทำเร็วอ่ะ เวลาให้สอนงานอะไรก็แป๊บเดียวเป็นคนเนี้ยเก่งมากนะครับเป็นคนเก่งและคล่องมากแล้วก็มีความอดทนว่ามีกำลังอยู่ในตัวจากเลขสามนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่คนเป็นเลขนี้มันจะดูขยันเออจะเรียกว่าเป็นเลขขยันก็ได้นะครับเพราะแทบจะไม่มีเบรกเลยแหละลักษณะของเลขทั้งคู่นี้ทั้งน้ำทั้งลมไปด้วยกันเลยนะครับ ก็แบบไปแบบอย่างเต็มที่ครับถ้าเป็นงานนี่เรียกว่างานเนี่ย เต็มที่ทุกอย่างเลยนะครับ แต่คราวนี้ข้อด้อยของคนเลขเนี้ยมันแน่นอนแหละก็คือมันบ้าพลังแล้วมันก็ปากไม่ดีพอมันบ้าพลังแล้วก็ปากไม่ดีสี่เนี่ยนะครับสี่เนี่ยข้อด้อยที่ผมบอกไป อันหนึ่งที่พูดพูดตรงคือเป็นคนที่พูดไปก่อนคิดธรรมดาก็พูดก่อนคิดอยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นเลขสามด้วยพวกที่แบบว่าชอบใช้อารมณ์อ่ะ มันก็ยิ่งแบบว่า คำพูดมันก็เลยเสริมความรุนแรงเข้าไปว่ามันต้องพูดแล้วมันต้องมีมีแบบมีสวนกันอะอะไรเงี้ย พูดปุ๊บนี่พร้อมต่อยปากกันนะประมาณนี้นะครับลักษณะเลขนี้แต่ว่าคำพูดนั้นมันก็ดูเลยมันดู ถ้าเกิดว่าใครชอบความจริงใจนะแบบพูดแบบตรงๆโป้งๆป้างๆเนี่ยแน่นอนเพราะได้จากคนนี้แน่นอนนะครับเขาไม่มีอ้อมค้อมอะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็มาดูลักษณะ เมื่อ ทั้งสองมาเจอกันทั้งสองมาเจอกันนะครับ เขาก็เป็นคนที่แบบ เอ่อ บุคลิกเขาจะเป็นลักษณะของคนทำอะไรเร็วสติปัญญาดีนะครับคิดเร็วพูดเร็วทำเร็ว เออมันจะมีเลขหนึ่งที่สี่เก้าที่ว่าเร็วๆผมว่าสามสี่เนี่ยก็เร็วพอๆกัน อาจจะคล่องกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามีความชำนาญจากเลขสามนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าความเฉลียวฉลาดความคิดไอเดียออกเร็วสี่เก้าก็จะดีกว่านะครับแต่ ติดอยู่อย่างเดียวที่ว่าเป็นคน โหรุนแรงอ่ะโหรุนแรงแล้วมันไม่ยั้งมันไม่มีเบรกนึกออกไหมครับจากสามบวกสี่ก็ไปเรื่อยนะครับเวลา เวลาจะทำอะไรเขาเชื่อในตัวเองมากเชื่อแล้วฝังใจมากว่าตัวเองที่ทำได้คนอื่นมาพูดก็ไม่ค่อยฟัง <laughs> เรียกว่าเออพวกนี้เบรกแตกนะครับ เบรกแตก คราวนี้ พอเบรกแตกแล้วเนี่ยเวลาจะเวลาเขาเจอคนที่แบบรู้สึกว่าความคิดไม่ต่างต่างกับเขาแล้วคิดไม่ตรงกับเขาเนี่ยเขาก็พร้อมสวนเลยคือไม่ได้สวนด้วยการกระทำอย่างเดียวเขาสวนด้วยคำพูดด้วยเพราะเขามีสี่ไงเขาพร้อมจะเออสวนมันออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะนี่นี่แต่อาจจะคือคำพูดไม่ไม่เหมือนพูดผมพูดนะมันอาจจะแรงกว่านี้นะครับมันก็เลยทำให้เป็นคนที่สร้างศัตรูจากคำพูดได้ง่าย คือพูดไม่ค่อยคิดนะครับพูดไม่ค่อยคิดแล้วพูดคำพูดมันแรงด้วยมันก็เลยกลายเป็นคนที่มีลักษณะคำพูดแบบนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าด้านพูดถึงด้านการทำงานนะครับด้านการทำงานนี่โห เต็มที่มากถ้าเกิดเขาทำเองเนี่ยเขาทำได้ดีนะถ้าถ้าเขาเป็นลูกพี่หรือเป็นหัวหน้าเนี่ยโอ้รับรองลูกน้องนี่ หูชานะครับโดนด่าแรง ถ้ายิ่งเขาเก่งด้วยแล้วเนี่ยถ้าเขาเก่งนะแล้วลูกน้องทำอะไรเชื่องช้าแล้วแบบทำไม่ได้ดั่งใจเขาโอ้โหโดนด่าแบบ ยันโอ้โหยันยันเหลนบวชเลย <laughs> นะครับโดนด่าเต็มที่มากนะครับ ส่วนด้านการเงินเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นคนที่ผมผมผมชอบอย่างหนึ่งของเล่นอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการเงินเพราะว่าเขาเป็นคนทำงานเก่งแล้วถ้าเกิดว่าให้แก้ปัญหาแล้วเขาแก้ได้ดีไงเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเหมาะกับคนเหมาะกับงานอ่ะพวกเนี้ย มันเหมาะกับงานช่างงานอะไรที่แบบว่าต้องปรับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอะไรพวกนี้พวกนี้ผมว่าน่าจะทำได้ดีนะ น่าจะทำได้ดีเลยทีเดียวเพราะงั้นเงินมันก็เลยมากับตัวงานที่เขาคืออยากให้ทำอะไรเขาก็ทำอย่างเงี้ย จ้างอะไรเขาก็ทำเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เอ่อ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเขาได้เงินมาจากตรงนี้ จากงานที่เขาเป็นและความความคล่องของเขามันก็ได้มาเยอะอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเก็บเงินเขาก็ไม่ได้เก็บเงินนะเขาก็ใช้เก่งเหมือนกันนะครับใช้เป็นน้ำเหมือนกันนะครับก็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 ให้เป็นกลางๆแล้วกันเรื่องการเงินเพราะเพราะทำงานเก่งไงก็เลยก็เลยก็เลย ก็เลยหาเงินได้แต่ก็ใช้ไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับเป็นเลขกลางๆเรื่องการเงินแต่ว่ามันผมว่าก็มองว่าดีนะเพราะว่ามันเก่งไงมันเลยมีใครก็จ้างคนนั้นก็จ้างคนนี้ก็จ้างนะแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องปากเนี่ยไม่ <laughs> คงถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไม่มีใครรู้ว่าปากไม่ดีก็คงก็คงไม่จ้างนะครับแต่ถ้า แต่ถ้าแต่ถ้ารู้ก็คงไม่จ้างแต่ถ้าไม่รู้อาจจะจ้างเพราะเขาเก่งมากบางทีก็ต้องก็ต้องยอมเพราะความเก่งเขาก็ต้องยอมให้มันพูดพูดไปเถอะ <laughs> แต่ถ้างานมันผ่านก็ผ่านนะครับประมาณนี้นะครับส่วนด้านความรักนี่จบเลยนะครับ <laughs> โดยสิ้นเชิงคือถ้ามันเป็นเป็นเรื่องของความอารมณ์ในแง่บวกกันเนาะความรักแต่พอมาเป็นพูดแบบนี้พูดจาขวานผ่าซากอย่างเงี้ยกูรักมึงถ้ามึงไม่มากับกูนู่นนี่นั่นใส่อารมณ์ด้วยก็เกิดไปนะครับ <laughs> มันคงมันคงแบบยังไงอ่ะ มันคงไปด้วยกันไม่ค่อยได้กับคนที่ต้องการความรักที่มันดูอบอุ่นดูอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดแบบสมัยยุคหินฟาดหัวตีกันอะไรเงี้ยเอออาจจะใช่ก็ได้นะครับเป็นความรักแบบยุคหินไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผมมองว่าปัจจุบันมันมันไม่น่าจะมันไม่น่าจะเหมาะสมเท่าไหร่นะครับกับกับความรักในเลขคู่นี้เนาะ อ่ะคราวนี้นะครับสรุปก็คือ มันเป็นยังไงก็ก็คือที่เล่าไปเมื่อกี้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับก็คือมันด้วยความรุนแรงนะครับด้วยความรุนแรงจากสามแล้วก็ การประมาทเลินเล่อคือว่าพูดก่อนคิดจากเลขสี่มันก็เลยทำให้แบบเออมีปัญหาในเรื่องของ การใช้คำพูดแต่เรื่องของการทำงานเลขนี้ทำได้เต็มที่นะครับดีนะครับเรื่องของการทำงานดีมากก็ธรรมชาติเลขสามเป็นอย่างนั้นแล้วมันมาบวกความมีเฉลียวฉลาดแล้วด้วยเนี่ยนะครับถ้าถ้า ที่ผมเคยพูดไปแล้วเลขสามห้าก็คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะ ถ้ามันมีสตินอกจากมีปัญญามีสติด้วยมันถ้ามามันกำลังมันก็มันน่าจะดูดีแต่นี่มันมีมีความเฉลียวฉลาดความคล่องความต้องการเรียนรู้แต่มันมันไม่มีเบรกพอไม่มีเบรกปุ๊บมันก็เลยหลุดได้ง่ายแต่ว่าเรื่องการเรียนรู้เรื่องการทำงานอะไรพวกนี้เขาทำได้ดีถ้าเป็นถ้าเป็นลักษณะของพฤติกรรมทางกายโอเคผมถือว่าโอเคนะครับขยันมากแต่ถ้าเป็น พฤติกรรมทางคำพูดเนี่ยมันไม่ดีนะครับหลายๆท่านก็เลยไม่ค่อยให้แนะนำให้ใช้กันเพราะว่าเป็นคนโผงผางนะครับแต่ถ้าใครไปเห็นแบบที่เขาเป็นเบอร์ธรรมชาตินะแล้วไปเจอเลขนี้แล้วมันดีนะครับก็ก็อย่าไปว่าอะไรเขานะเพราะว่าเขาเก่งจริงๆนะครับ ถ้ามีกำลังและมีความเฉลียวฉลาดเนี่ยนะครับก็ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขคู่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่า จะได้มาไลฟ์หรือเปล่าเพราะว่าต้องพา คุณแฟนเนี่ยไป ทำบุญนะครับเป็นวันเกิดของคุณแฟนนะครับ อ๋อถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาเหลือตอนเย็นๆช่วงเย็นๆอะไรก็จะก็จะมาไลฟ์ให้ฟังแต่ว่าจริงๆเสาร์อาทิตย์ทุกท่านก็ตั้งตารอตอนเช้าแต่ตอนเช้าผมไม่ว่างจริงต้องขับรถไปตลอดนะครับก็เลยมาไลฟ์ให้วันนี้ก่อนสำหรับเลขคู่นี้นะครับก็ขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับแล้วไงพบกันนะครับสวัสดีครับ